ย้อนกลับไปเมื่อสัก 30 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นยุคที่หนังผีครองตลาด โดยเฉพาะหนังแนวผีปอบที่ออกอาละวาดหนังเรื่องผีปอบออกมาเยอะมากสำหรับนางเอกที่แสดงในหนังผีปอบเยอะที่สุด ต้องเธอคนนี้ขอบอกก่อนนะว่า ไม่ใช่คนที่รับบทผีปอบนะ ซึ่งเธอแสดงหนังประมาณ 20 เรื่อง เป็นหนังผี 17 เรื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานด้านละคร ก็เป็นละครแนวผีอีกหลายเรื่องสำหรับนางเอกคนนี้ก็คือ ตรีลักษณ์รักการดี ตรีลักษณ์จะเป็นนางเอกในสมัยเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่ผ่านมา ตรีลักษณ์จะมีผลงานในวงการตั้งแต่ปี 2530 เป็นต้นมา เธออยู่ในวงการเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น แล้วเธอก็ออกจากวงการไปในช่วงปี 2536 และเธอก็หายไปจากจอนานร่วม 30 กว่าปี แล้วก็มาปรากฏตัวอีกครั้งในปี 2565 กับละครเรื่องสายลุง หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้มีผลงานออกมาจนถึงปัจจุบันสำหรับประวัติและเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของเธอเป็นมาอย่างไร คลิปนี้ลองไปฟังกันก่อนดีกว่า ชื่อตรีลักษณ์รักการดีเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเธอที่ใช้ในวงการ มีชื่อเล่นว่าบุ๋ม เธอเกิดวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2509 ปัจจุบันอายุ 59 ปี เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะนิเทศศาสตร์ เนื่องแต่สมัยสาวๆ เธอเป็นคนที่สวยน่ารัก จึงทำให้เธอได้เป็นดาวคณะนิเทศ ตรีลักษณ์เริ่มต้นงานในวงการจากการประกวดหนุ่มสาวแพรวในปี 2530 ซึ่งตรีลักษณ์ก็ได้เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ต่อมาก็ได้ถ่ายแบบลงปกหนังสือต่างๆ ถ่ายแบบโฆษณาเสื้อผ้า สินค้าอื่นๆ อีกหลายรายการ บุ๋มตรีลักษณ์แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก แล้วก็ได้รับบทเด่นก็คือเรื่อง พี่เลี้ยงนำแสดงโดยสันติสุข หลังจากนั้นก็มารับบทนางเอกในภาพยนตร์เรื่อง บ้านผีปอบ แสดงคู่กับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หลังจากนั้นเป็นต้นมาตรีลักษณ์ก็มีผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง หนังที่เธอแสดงส่วนมากก็จะเป็นหนังผีเป็นหลัก โดยเฉพาะหนังเรื่องผีปอบ เธอแสดงเยอะมาก มีประมาณ 10 เรื่อง อย่างเช่นเรื่องบ้านผีปอบภาค 1 ภาค 2 แล้วก็ภาค 5 เรื่องพันผีปอบ เรื่องแม่นาคปะทะปอบ เรื่องปอบผีเฮี้ยนเป็นต้น รวมๆแล้วตรีลักษณ์มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ประมาณ 20 เรื่อง เป็นหนังผีประมาณ 17 เรื่อง ไม่ใช่หนังผี 3 เรื่อง แล้วก็ยังมีละครแนวผีอีกหลายเรื่อง ตรีลักษณ์มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกกับทางช่อง 3 ก็คือเรื่องแม่นาคพระโขนง ซึ่งเธอก็รับบทเป็นแม่นาค แสดงคู่กับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ละครเรื่องนี้โด่งดังเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานการแสดงละครออกมาอีกไม่ถึง 10 เรื่อง อย่างเช่นเรื่องแม่นาคพระโขนง เรื่องสี่แผ่นดิน เรื่องแก้วขนเหล็ก เรื่องหมาดำ เรื่องนิยายรักนักศึกษาเป็นต้นสำหรับละครเรื่องสุดท้ายที่แสดงไว้ก่อนที่จะออกจากวงการไปในปี 2537 ก็คือ ละครเรื่องกำนันถึกทางช่อง 3 ในอดีตเธอเคยออกอัลบั้มเพลงกับค่ายคีตาเรคคอร์ด ในอัลบั้มมัดดี้ตรีลักษณ์หลังจากที่ตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงตอนนั้นเธออายุได้ประมาณ 32 ปี สาเหตุที่เธอตัดสินใจออกจากวงการเธอให้เหตุผลว่ามันถึงจุดอิ่มตัว จากนั้นเธอก็ได้ไปใช้ชีวิตที่ประเทศสหรัฐ ตอนไปใหม่ๆ ก็ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วก็ไปเรียนต่อด้านการตัดขนสุนัข ขนแมวที่ประเทศสหรัฐ ซึ่งเธอก็เรียนจนจบแล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตร วิชาชีพตัดขนสุนัขและแมว แล้วก็เปิดร้านรับตัดขนสุนัขขนแมวที่สหรัฐนาน 20 ปี ปัจจุบันเธอก็ได้กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้ทำธุรกิจตัดขนสุนัขขนแมว ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับคนที่รักน้องหมาน้องแมว เพื่อความสวยของลูกๆ แพงเท่าไหร่ก็จ่าย ถึงแม้ว่าเธอจะอายุ 59 ปีก็ตาม แต่ขอบอกว่าหุ่นของเธอดีมาก แล้วความสวยของเธอไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด เผลอๆจะสวยกว่าสมัยสาวๆซะอีกสำหรับชีวิตคู่สถานะในตอนนี้ก็โสดสนิท แต่ในอดีตบุ๋มตรีลักษณ์เป็นสาวที่ฮอตมากๆ มีหนุ่มๆมาตามจีบกันมากมาย ทั้งดาราทั้งธุรกิจ เรียกได้ว่าหัวกระไดไม่แห้งเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันเธอเองก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ได้เดือดร้อนอะไร บางครั้งก็ได้ไปออกรายการต่างๆ ที่เขาเชิญไปร่วมรายการ